ต่อไปนะครับจะพาไปทานขนมไทยประยุกต์ที่หน้าตาสวยงามน่าทานที่หน่วยงานต่างๆนะครับชอบสั่งเป็นขนมหวานไว้ทานช่วงพักเบรกประชุมและตามงานบุญต่างๆและเคยทำยอดขายต่อเดือนสูงสุดถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทไปชมกันเลยครับขนมไทยประยุกต์ที่หน้าตาร่วมสมัยน่าทานนี้ครับเป็นของร้านขนมไทยแม่คุณตำบลวังน้ำเย็นอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองน้องปอวัย ยี่สิบแปด ปีเป็นเจ้าของร้านริเริ่มเองไม่ได้สืบทอดมาจากใครเปิดมาได้ สาม ปีแล้วโดยที่ไม่มีหน้าร้านสั่งซื้อได้จากการ pre-order เท่านั้นน้องปอนำขนมไทยมาประยุกต์ให้มีรูปร่างหน้าตาคล้ายขนมเบเกอรี่และปรับรสชาติให้หวานน้อยเข้ากับยุคสมัยรับจัดทำขนมจัดเบรกจัดประชุมทำบุญต่างๆยอด pre-order ล้นหลามจนทำแทบไม่ทันเคยทำรายได้สูงถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือนเรามาคุยกับน้องปอกันเลยครับสวัสดีครับน้องปอครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะพี่การชื่อปอนะคะ ชื่อสิริวัลอ่วมอิ่มค่ะ อายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะ เป็นเจ้าของร้านขนมไทยแม่คุณค่ะ
ชื่อร้านว่าขนมไทยแม่คุณเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงครับ
ก็คือในแถบจังหวัดอ่างทองนะคะ หรือว่าสุพรรณบุรีนะคะ ก็จะเรียกคุณยายว่าแม่คุณค่ะ แล้วในตอนเด็กๆนะคะปอก็จะช่วยคุณยายทำขนมไทยขายค่ะ แล้วก็คุณยายนะคะ หรือว่าแม่คุณเนี่ยก็จะเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ปอเนี่ยได้ชอบทำขนมไทยค่ะ ก็เลยนำมาตั้งเป็นชื่อร้านค่ะ
น้องปอเปิดร้านขนมไทยได้ยังไงครับ
ในช่วงโควิดนะคะ ก็ไม่มีงานค่ะ ไม่มีรายได้นะคะ ก็เลยลองโพสต์หาออเดอร์ขนมไทยค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ตัวเองรักอะค่ะ แล้วตอนนั้นขายอยู่ที่ราคากล่องละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทเนี่ยค่ะ
แล้วน้องปอเกิดแนวคิดทำขนมไทยประยุกต์ให้ร่วมสมัยได้ยังไงครับ
ก็เริ่มจากแนวคิดที่ว่าคนส่วนใหญ่นะคะ ก็จะด้อยค่าขนมไทยค่ะ ว่าเป็นขนมที่มีราคาถูกนะคะ แล้วก็มีความคิดว่ารสชาติหวานจัดนะคะ รูปลักษณ์ก็คือธรรมดาธรรมดาค่ะ เป็นชิ้นธรรมดา ต่างจากเบเกอรี่นะคะ เบเกอรี่ที่มีราคาสูง แต่ว่ารูปลักษณ์เขาก็จะสวยงามค่ะ เราก็เลยคิดว่าถ้าเราทำขนมไทยนะคะ มาประยุกต์รูปลักษณ์หน้าตาให้สวยงามไม่แพ้เบเกอรี่นะคะ ก็จะคงเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับขนมไทยของเราค่ะ
อยากให้น้องปอช่วยแนะนำเมนูขนมไทยประยุกต์หน่อยครับว่ามีเมนูอะไรบ้าง
แนะนำเป็นเมนูเปียกปูนกะทิสดแล้วกันค่ะ ของปอก็จะกวนเสร็จก็จะนำมาใส่ถุงบีบเป็นดอกกุหลาบนะคะ ลักษณะคล้ายๆกับเค้กอะค่ะ
อย่างขนมชั้นเนี่ยก็ประยุกต์เปลี่ยนรูปลักษณ์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ขนมชั้นของปอก็จะใช้เป็นเอ่อพิมพ์ค่ะ ใส่พิมพ์ดอกไม้ค่ะ ก็จะมีหน้าตาที่เป็นรูปดอกไม้สีต่างๆนะคะ
แล้วอย่างขนมใส่ไส้ล่ะครับประยุกต์ยังไง
ก็คือพัฒนามาจากขนมใส่ไส้โบราณนะคะ ที่ห่อใบตองค่ะ แต่ว่าของปอเนี่ยจะใส่เป็นพิมพ์ดอกไม้ค่ะ เอ่อรูปร่างก็เหมือนเป็นดอกไม้แล้วก็เป็นตรงกลางสีเขียวค่ะ
แล้วถ้าคนที่สนใจอยากสั่งขนมไทยประยุกต์ที่ร้านเนี่ยต้องสั่งยังไงครับ
ที่ร้านนะคะก็จะรับทำแต่แบบ pre-order เท่านั้นเลยค่ะ ลูกค้าก็จะเลือกเมนูนะคะที่ต้องการแล้วก็แพ็กเกจที่ต้องการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเป็นกล่องธรรมดานะคะ ใส่กระทงใบตองนำไปจัดใส่ขันโตกนะคะ หรือจะใส่ชะลอมไม้ไผ่สานนะคะ เรามีให้เลือกทุกอย่างเลยค่ะ ตามความต้องการเลย
ตอนนี้น้องปอเลือกที่จะทำขนมจัดเบรกขายอย่างเดียวเพราะอะไรครับ
ปอคิดว่าการทำจัดเบรกเนี่ยจะได้ราคามากกว่าค่ะ เพราะว่าเราต้องใส่ใจในรายละเอียดหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจนะคะ แล้วก็รูปลักษณ์ของขนมค่ะ เราจะต้องทำให้มันมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็มีการตกแต่งใส่ดอกไม้ใส่อะไรลงไปเพื่อให้ผู้รับนะคะ ที่ได้ร่วมประชุมประทับใจในเซตนั้น ๆ ค่ะ
ยอดขายต่อวันอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้นะคะออเดอร์พีคสุดในวันวันหนึ่งนะคะออเดอร์หนึ่งก็จะอยู่ประมาณ สามหมื่น บาทค่ะ แล้วก็เคยได้มากสุดต่อเดือนก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ
หากใครสนใจอยากสั่งขนมไทยประยุกต์นะครับ ร้านขนมไทยแม่คุณก็สามารถสั่งได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยครับ ขนมไทยสมัยนี้สั่งหวานน้อย แต่อย่ามาสั่งให้รักน้อยๆเพราะทำไม่เป็น คมกริบ